เดี๋ยวม่วงครับพี่น้อง ถือกหนูอีกแล้วมือขึ้นก็ถือก เดี๋ยวไปไทยเบิ้งครับเดี๋ยวจะไทยเบิ้งวันนี้ตัวโตตัวโตจะเฮ็ด ตัวโตนี่ นี่ครับนี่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  ถือกหลังนี่ เนาะใช่ละ อ๋อ อ๋อไม่ใช่โอ้นี่ นี่ครับ นี่ผมใส่แบบมึงนี่นี่เห็นของมันพันบ่วงอยู่ เมื่อคืนได้ตัวใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวสิไอ้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บหนูกันนะครับ อืม
ตัวผู้ก็สิใหญ่ครับเนาะ
เออนี่นะครับ ได้เพิ่มมาตัว ตัวนี้มือเศร้านี่ที่เทืองอันนี้ตัวมือคืนนี่ครับนี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ ถึงมือคืนได้บริไทยเบิ้ง เออ มันมันครับหากินเลาะบ้านของเลาะเถียงเจ้าของนี่ละนี่ละเถียงพ่อใหญ่เจ้ยนี่ นี่ เดินแกกำลังขึ้น นี่นี่ใส่เลาะไฟนี่ นี่ถืออยู่หันนั่น นั่นมองสางนั่น
ไปหากินไก่ก็บ่ได้ดอก
อืม
อยู่กินไก่บ่ได้วะ แกเนี่ย
เอาสั้นๆนะครับเน้นๆ
เห็นเบาเอาเห็นเบา
คือได้ตอนใส่กับบ่ได้ไทยเบิ่งนะครับมันขึ้นยำกับบ่ได้ไทยเบิ่งคิดว่ามันสิบ่ได้ผมใส่วงหกหลังหนึ่งลุงเจใส่ซ้ำกันละล่ะหกเจ็ดหลังคือกัน ก็ได้หนูมาสามตัวครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเส้นนี้นะครับสวัสดีครับ